มัดบวกมัดบวกรับเลย เอาไว้เอาไว้มืออย่างเดียว มัดบวกก้าว มัดบวกเตะขา ก้าวไป ก้าวบวกก้าวบวกก้าวฝั่งนี้ครับ เกี่ยวเอาไว้เอาไว้เอาไว้เฮ้ย เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ก้าวไปเขาก็ต้อง
ผม
สวัสดีครับ
ผมเป็นคนตัวลายนะครับ วันนี้นะครับก็มาขอวิชานะครับ จากอาบาสลูกสวนนะครับนะ
ครับผมครับ
ก็ตรงๆเลยนะครับ วันนี้คือช่วงนี้ผมมาต่อยคิกบ็อกซิ่งนะครับ ด้วยการที่เราไม่เคยชกเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย พอเราได้ลองซ้อมลองอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยกว่ามวยไทยมากครับ
มัน
เพราะว่ามันมันออกอาวุธตลอด
มันมันเหนื่อยไงขาเขอ
ขาขาทุกอย่างอยู่ที่ที่ขากำลังมากๆเลยครับ เพราะว่าจังหวะเวลาเราเตะเนี่ยมันเตะลำตัวไม่ได้ มันใช้แต่ช่วงแค่เนี้ยครับ
อ่า อ่าใช่แค่ขาเพราะว่าคิกบ็อกซิ่งเนี่ยอารมณ์ก็จะเหมือนทั้งแบบคาราเต้ทั้งมวยสากลขาเขาต้อง
ใช่
footwork ตลอดเวลาคราวนี้เลยต้องมาปรับเปลี่ยนรูปแบบการซ้อมให้พี่เอ็มใหม่เพราะว่าทำให้ให้คล่องตัวให้ไวขึ้น
อ่า ใช่ครับ และอย่างที่หนึ่งเลยกระโดดเชือกหลังซ้อมสองโดดยางนะครับ เพื่อเพื่อที่เพื่อที่จะเสริมตรงไหนของของร่างกาย
อ่าโดดเชือกโดดยางเนี่ยเราจะเสริมกล้ามขาตรงนี้เพราะว่าต่อยคิกบ็อกซิ่งส่วนใหญ่เขาจะเน้นเตะขา ต่อยมาเตะขาเนี่ยคือเราต้องใช้กล้ามเนื้อตรงนี้รับอาวุธแล้วก็อย่างหนึ่งเรื่อง footwork ความคล่องตัวต่างๆข้อทงข้อเท้าสปริงต่างๆเนี่ยเลยต้องเน้นโดดเชือกโดดยาง
อืม
footwork เนี่ยกับขาใช้เยอะมาก
ไวนะครับ มันเน้นความไวมันไม่เน้นหนัก
ใช่น่าเน้นเน้นความคล่องตัวด้วย step ขา
ใช่
step ขานี่แทบจะเอา step ที่นักฟุตอาสากลพวก
สากล
step พื้นฐานการฝึก footwork เหมือนนักฟุตบอลเนี่ยอันนี้เอามาใช้กับการต่อยได้เลยการวิ่งต่างๆเนี่ยจากพี่เอ็มที่ให้การบ้านพี่ไปก็คือจากพี่เอ็มเคยวิ่งสิบโลอาจจะทอนวิ่งลงมาแค่หกแต่คราวนี้เน้นเรื่อง speed speed ระยะสั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะเวลาต่อยสมัครเล่นเนี่ยมันต้องแบบไอ้ต่อยคิกบ็อกซิ่งมันต้องแบบไวปุ๊บปึ้งมันจะเหมือนแบบอ่าเหมือนฮิตแบบปุ๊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 บก็เลยต้องเน้นแบบ
อ๋อ ครับ อ่ะ speed ชุดหนึ่ง อ่า
speed ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไป
ชุดหนึ่งพอเราเหมือนกับว่าประมาณสี่ถึงห้าหมัดเนาะพอปังปังปังปุ๊บแล้วก็
ใช่สี่ง่าย
ผ่อน
ผ่อน
ถูกไหมแต่ถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยคือมวยไทยเราเขาเราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนิบๆเนิบๆใช่ครับ
ใช่ครับ ตามตามจังหวะตามเกมมันอ่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งระบบหายใจเราแม่งเหนื่อยกว่าเยอะมากนะครับไฟต์นี้นะครับนะก็เป็นไฟต์สำคัญอีกไฟต์หนึ่งนะเพราะเป็นมวยรอบนะครับเป็นมวยรอบสี่คน
สี่คน
ใช่ครับสี่คนแล้วก็ผมเนี่ยต่อยวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับก็เลยมาขอนะครับวิชาจากอาบาสเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่มีการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
สำหรับว่าเอ้ยเอาจากอาบาสอายุน้อยกว่าต่อยแต่คือพื้นฐานนะครับด้วยที่มีมวยพวก
คนจีนนะคนจีนที่เขาต่อยซันต้าพวกนี้เขาจะต่อยคล้ายๆคิกบ็อกซิ่งเราก็ได้ความรู้จากตรงนี้มาด้วยเพราะตัวผมก็ต้องเรียนรู้ต่อแล้วก็ดูจากหลายๆคนอย่างที่ตอนนี้ที่ว่าผมดูแล้วศึกษามากๆเลยอ่ะคือก็คือเลยพี่เพชรธนง
ซันต้าพวกอะไรอย่างเงี้ย อ่า ที่ส่งให้ผมอ่า เพชรธนง
อันนี้คือผมแบบว่าชอบแล้วผมก็ดูแกต่อยแบบเรื่อง
ใช่
footwork ต่างๆนี่คือเป็นอาจารย์ผมอีกคนหนึ่งที่ผมแบบศึกษาจากวิดีโอแกเยอะมาก
อืม อ่านั่นแหละผมก็ยินดีเลยนะครับนะก็ขอบคุณอาบาสนะครับสำหรับไฟนี้นะครับที่เอ่อเป็นคนดูแลนะครับในการฟิตซ้อมของผมนะครับนะผมก็จะทำหน้าที่กลับมาประเทศไทยนะครับนะเอาชัยชนะมาฝากอาบาสให้ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ ครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามพี่เอ็มด้วยนะครับผม